เข้าเซเว่นต้องมีหยิบติดไม้ติดมือแน่นอน
ครับ
มะขามจิจ๊าด
เราเข้าไปทำตลาดที่กรุงเทพเราก็ไปเตะตาที่
อืม
เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ
ว้าว
เป็นครั้งแรกที่เราต้องลงทุนเยอะมากๆเสี่ยงในการที่เราต้องสต็อกวัตถุดิบที่มากขึ้นเกินกว่า
อืม
สิบ เท่าของที่เราผลิตอยู่ในทุกวันนี้
ค่ะเรามีการคิดการวางแผนทำโรดแมพยังไง กลัวไหมสวัสดีค่ะ วันนี้ The Farmer Capture ของเราพาทุกคนมาบุกที่ดินแดนมะขามหวานนะคะ ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เมืองมะขามหวานคือเพชรบูรณ์นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปเจาะเคล็ดลับธุรกิจเรื่องราวของการสร้างแบรนด์จากเล็กๆในพื้นที่ชุมชนนะคะ เติบโตขึ้นเป็นระดับประเทศ แล้ววันนี้เขาไปไกลถึงระดับโลกกับแบรนด์สารัชนะคะ เราจะไปดูว่าเขาคิดและเขาทำอย่างไร ส่งต่อธุรกิจจากรุ่นสู่รุ่นกันแบบไหนนะคะ เข้าไปดูด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะวันนี้อยู่กับน้องแฟลตค่ะ สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ ตรงนี้เป็นร้านใหม่
เป็นร้านใหม่ครับผม
ยังไงคะเพิ่งเปิดหรือเปล่าคะ
เพิ่งเปิดได้หนึ่งปีครับตอนนี้
อ่า
จริงๆหลักๆเราก็คือเราต้องการจะเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้านะครับ
อืม
แล้วก็สินค้าที่เป็นสินค้าของฝากเนี่ยยังเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในตัวนี้เราถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เรียกว่าเป็น flagship store ของเรา
อื
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่เต็มในเรื่องของการดีไซน์
ม
แล้วก็สินค้าทุกอย่างเลย
โอ้ ไปสะดุดตาอันนึงเป็นภาพวาดที่กำแพง
ครับ
มีคนนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์กันอยู่ แล้วมีเด็กซ้อนอยู่ด้วย
<laughs> ครับ
อันนั้นคือใคร
อันนั้นคือผมเองครับ คนตรงกลางเด็กคนนั้นนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็คือคุณพ่อเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ย ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็เป็นคนที่ซ้อนท้าย
ก็คือในนี้เนี่ยแอบซ่อน story ของครอบครัวไว้
ใช่ครับ
ฉะนั้นอยากให้แฟลตช่วยเล่าสักนิดนึงค่ะว่าที่มาที่ไปของสารัชแล้วมาสู่ธุรกิจได้ยังไงคะ
ต้องครับ เริ่มต้นเลยนะครับ จากที่ว่าเราอาศัยในอำเภอหล่มเก่านะครับ ซึ่งอำเภอหล่มเก่าเนี่ยก็เป็นเมืองของมะขามของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นครูประจำอำเภอคุณแม่นะครับ เกิดโตที่โตเพชรบูรณ์ในตัวตัวอำเภอหล่มเก่าเอง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีสูตรแปรรูปมะขามอะไรต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งเขาอาจจะเกิดมาบนกองเงินกองทอง
เอ้ย
<laughs> ผมเรียกว่าอาจจะต้องเกิดมาบนกองมะขาม
ค่ะ
เพราะนั่นคือสิ่งที่ผมจำได้ตั้งแต่เด็กๆแล้วว่า
อืม
เกิดมาก็จะมีมะขามเป็นกองเป็นกองเป็นกองเนี่ยอยู่ที่บ้าน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยทำแปรรูปมะขามเป็นอาชีพเสริม
อืม
ทำกันเองในครอบครัวครับ เป็นคุณแม่กวนมะขาม ผมช่วยแพ็ค แล้วก็คุณพ่อก็พาเราขี่มอเตอร์ไซค์ส่งของไปตามร้านขายของต่างๆ
อืม ค่ะ
ผมโตมากับการที่เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนัก แล้วก็เริ่มทำธุรกิจเองตั้งแต่เด็กๆคือเขาปลูกฝังให้ผมว่าเขาจะไม่ให้เงินใช้แต่เราต้องหาเงินเอง
อืม อืม
หลังจากเลิกเรียนผมก็จะมานั่งแพ็คมะขามเองใส่ห่อเล็กๆเพื่อเตรียมไปขายให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียน
อืม ค่ะ
วันแรกที่ผมทำเนี่ยผมขายไม่ได้เลย
อืม
เพื่อนๆไม่กล้าซื้อกัน
ค่ะ
เขาบอกมะขามอะไรไม่เห็นมียี่ห้อ ใครทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ต้องห่อกลับบ้านมาเอง กอดกอดไอ้ถุงมะขามตัวนี้ร้องไห้กลับบ้าน
อุ๊ยดูเศร้าเลยเออ
<laughs> แล้วพอเราได้เราได้ feedback อย่างนั้นจากเพื่อนๆ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้ขายได้ คือเราก็ต้องไม่ยอมแพ้ครับ
ค่ะ
คือแบบยังไงก็ต้องขายให้ได้
อืม
ซึ่งวันรุ่งขึ้นผมก็เลยไปเข้าทางคุณครู
ค่ะ
แล้วก็เลยบอกอ่าไปให้คุณครูชิมก่อน แล้วพอคุณคุณครูชิมแล้วอร่อยปุ๊บเขาบอกเอ้ยนี่ไงทุกคนซื้อซื้อของสารัชสิ
โอ้ยนี่ใช้อินฟลูเอนเซอร์
นะ ถูกต้องนั่นเป็นครั้งแรก
มาตั้งแต่เด็กๆเลย
ที่จากเค โอ แอล ครั้งแรก
<laughs> สุดยอดเลย
คือสมัยเมื่อตั้งแต่นานแล้วครับ
ค่ะ คือมุมมองในเรื่องของการทำเกษตร
ครับ
ให้ประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำเกษตรในมิติที่ไม่มีกระบวนการหรือ mindset ในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
โอกาสไปต่อยากมากๆ
ยากมากๆครับ
ค่ะ
ผมว่าไม่ใช่แค่ธุรกิจเกษตรอย่างเดียว ผมว่าทุกธุรกิจเลยแหละครับ
อ่า ค่ะ ที่สำคัญต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่มากปลูกฝัง
ครับ
แล้วก็ให้ลงมือทำด้วยเนาะ แต่มันมีอันนึงนะเป็นคำถามสำคัญ การที่เราโตมากับมะขาม การที่เราเห็นวัตถุดิบขนาดนั้น เรามีมุมมองกับสิ่งที่เราเห็นวัตถุดิบมะขามในท้องถิ่นเรายังไง
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นเด็กรุ่นใหม่นะ
ครับ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาสำหรับคนรุ่นใหม่ก็คือบางทีเขาเกิดแล้วก็โตมา เขาอาจจะมองข้ามมันไป
อืม
นะครับ อย่างเช่นมะขามเนี่ย ถ้าเราไม่จับมันมาแต่งตัว หรือว่าทำ packaging หรือทำ value added อะไรในตัวสินค้าเนี่ย มันก็คือมะขามที่คุณจะขายได้แค่ประมาณโลละประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทแค่นั้นเอง
ค่ะ
แต่ถ้าคุณจะมาแต่งตัวแน่นอนราคามันไปได้มากกว่านั้นอยู่แล้วครับ
อืม
ทุกอย่างมันต้องมี story นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องดึงศักยภาพของตัววัตถุดิบออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็คืองานของ
อืม
เจ้าของนั่นเอง
โอ้งั้นแสดงว่าสิ่งที่แฟดเห็นก็คือเนื้อขามเนี่ยมันเป็นเหมือนทองคำของเราแล้วล่ะ
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็ด้วยความที่ว่าเอ่อทำมะขามเองขายเองใช่ไหมครับ เวลาผมไปไหนผมก็จะพกติดตัวไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะอืม
ผมไปเรียน high school ที่พัทยา
ค่ะ
ผมก็พกไปด้วยแล้วก็ให้เพื่อนๆที่ที่พัทยา ซึ่งก็มาจากหลาย ๆ ที่นะครับ ทั้งกรุงเทพเอยจังหวัดใกล้เคียงเอยเขาก็ชอบกัน
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เริ่มคิดคิดในใจแล้วบอกเฮ้ยมันไปได้นี่หว่า
อืม อา
แล้วมะขามเราดีแล้วแบบชื่อของคำว่ามะขามเพชรบูรณ์เนี่ยมันก็เป็นชื่อที่ติดหู
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นมันเป็นมีแบรนด์หรือยังคะ
ตอนนั้นมีแบรนด์แล้วครับ
ชื่อว่าสารัช
สารัชครับ เพราะว่าเป็นชื่อผมเอง
อ๋อ
<laughs> ลูกคนเดียว
เออก็คือคุณแม่ก็ตั้งใจอยู่แล้วแล้วก็เป็นชื่อสารัชเลย
ถูกต้องครับ ครับ
จุดที่สำคัญเมื่อกี้เห็นก็คือจากการที่คุณแม่พัฒนามีสูตรกลายเป็นธุรกิจเล็กๆในท้องถิ่น
ครับ
มีจุดเปลี่ยนทำให้สารัชวันนี้ก้าวกระโดดมายิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง
ครับผม ก็โอ้โฮอาจจะกะห่างไกลคำว่ายิ่งใหญ่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะจะเล่าให้ฟัง ก็จุดแรกเลยก็คือจากการที่เราเริ่มขายสินค้าต่างๆ ตามร้านขายของฝากนะครับ ตามท่ารถบ้างอะไรบ้างทำกันเองในครอบครัว
ค่ะ อืม
ก็เริ่มขยายขึ้นมา แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นโอกาสแล้วว่ามันน่าจะไปได้ เขาก็เลยลาออกจากข้าราชการ
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนั้นก็เรียกว่าค่อนข้างจะเสี่ยง
อา
เพราะว่าต่างจังหวัดนี่อาชีพราชการถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงมากแต่ด้วยความเชื่อของพวกเราเนี่ยครับว่า
มั่นคง ค่ะ ค่ะ
มันไปได้
ค่ะ
เราก็เลยมาทำมะขามแบบเต็มรูปแบบ
อืม
ซึ่งเราก็เริ่มจากโรงงานเล็กๆก่อน มีพนักงานประมาณ ห้า คนกวนกัน
ค่ะ
แล้วก็เริ่มขยาย
ก็คือเราสามคนแล้วอีกสอง
<laughs> สามคน แล้วก็ลูกมืออีก สอง คน
<chuckles>
ก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆ ถึง ยี่สิบ คน เป็นโรงงานขนาดย่อมๆ
ค่ะ
ขนาด S นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จุดเปลี่ยนจุดหนึ่งก็คือการทำห้องเย็น เก็บมะขามที่แรกของประเทศ
อืม ทำไมตอนนั้นตัดสินใจทำห้องเย็น
ครับ
มันมีเพนอะไรแล้วเราถึงได้เลือกต้องมีห้องเย็นของตัวเองแล้ว
เพราะว่ามะขามเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่สามารถเก็บเกี่ยวได้แค่ปีละครั้งนะครับ คือในช่วงมกรา
อ๋อเขาจะเก็บ อ๋อ ช่วงต้นปี
ใช่ครับ ฤดูมะขาม
มีฤดูมะขามหวานอ่า
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีห้องเย็นสามารถเก็บวัตถุดิบได้ทำให้เราสามารถมีวัตถุดิบใช้ตลอดทั้งปี
อืม
เราก็จะได้ทุนในเรื่องของราคา
อ่าก็คือตอนนี้เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆ
แล้วก็วัตถุดิบ ครับ
คือตอนนี้มีสินค้าสามารถขายได้ทั้งปีละ
ครับผม
เพราะว่ามีห้องเย็น แต่ก็ลงทุนสูงใช่ไหมคะ
ครับ ก็ลงทุนสูงครับในช่วงนั้นแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ
อ่า ค่ะ
คุ้มค่า
พอหลังจากที่ได้ห้องเย็นมาแล้ว สามารถวางแผนการผลิตได้ตลอดทั้งปี
ครับ
สามารถตอบสนองตลาดได้ทั้งปี เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญอะไรขึ้นช่วงนั้น
จุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเราเข้าไปทำตลาดที่กรุงเทพเราก็ไปเตะตาที่
อืม
เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ
ว้าว
ซึ่งตอนนั้น เซเว่น อีเลฟเว่น เพิ่งมาเปิดในเมืองไทยได้ไม่กี่ปี
ครับ
ยังมีจำนวนสาขาแค่หลักร้อย
อ๋อ
นะครับ ตอนนั้นหลักร้อยอยู่
โอ้นี่คบกับเขาตั้งแต่หลักร้อย
<laughs> ตอนนั้นประมาณปี สองพันสอง ครับ สองพันสองสองพันสาม
อืม
ที่ที่ผมเข้าไปขายใน เซเว่น อีเลฟเว่นครั้งแรก
ครับ
เนื่องจากที่ว่า เซเว่น อีเลฟเว่น เขาต้องการสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรแปรรูปของ เอสเอ็ม
อ๋อ
อี แล้วเขาก็เลยทำ
ค่ะ
category หนึ่งขึ้นมาชื่อว่าไทยสแน็ค มีคนเอาข่าวมาบอกเรา เพราะว่าเขาอยากได้มะขาม
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยต้องไป pitch งาน เป็นครั้งแรกที่ไป
อืม
pitch งาน
ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยเข้าเซเว่นต้องมีหยิบติดไม้ติดมือแน่นอน
ครับ
มะขามจี๊ดจ๊าด
ครับผม
ใช่สารัชจี๊ดจ๊าดต้องบอกว่าหลายคนก็กังวลนะ เวลาเราจะขยับจากธุรกิจขนาดแบบเล็กๆนะ
ครับ
จะเข้าไปทำธุรกิจกับคนที่มีโอ้โหสาขาเป็นร้อย
ครับ
เป็นพัน
ครับ
แล้วมีแนวโน้มการเติบโตเยอะเลย
ครับผม
เรามีการคิดการวางแผนทำโรดแมพยังไง กลัวไหมตอนนั้น
กลัวครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราต้องลงทุนเยอะมากๆ คือเนื่องจากด้วยว่าเราไม่เคยขายสินค้าในปริมาณขนาดนี้มันมันเสี่ยงทั้งในเรื่องของการที่เราต้องลงทุนในการสร้างโรงงานใหม่
ครับ อืม
เสี่ยงในการที่เราต้องสต็อกวัตถุดิบที่มากขึ้นเกินกว่า สิบ เท่าของที่เราผลิตอยู่ในทุกวันนี้
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับเราก็ไม่ได้มีเงินหมุนเวียนขนาดนั้น เป็นธุรกิจเล็กๆ ก็อาจจะต้องไปกู้
อืม
จากธนาคารมานะครับ
ค่ะ
กู้เงินจากธนาคารมาเพื่อลงทุน ซึ่งตอนนั้นก็พูดเลยว่าเสี่ยงมากๆ เพราะว่ามันคือหลักสิบล้าน
อืม
ทั้งๆที่ตอนนั้นยอดขายเราแค่แบบหลักแสนแค่นั้นเอง
ค่ะ แต่ตัดสินใจ
ต้องตัดสินใจครับ เพราะว่าโอกาสมันมาอยู่ที่ต่อหน้าแล้ว เพราะว่าเซเว่นเขาถามคำถามแรกเลยคือ รสชาติเขาไม่ได้เกี่ยงอะไร แต่คุณสามารถผลิตให้เขาได้ไหม
โอ้
นั่นคือคำถามที่เขาถามแรก
เขาเรียกว่าข้ามจาก S ไปเป็น M แล้ว
ใช่ครับ S มาเป็น M
แสดงว่าช่วงนั้นมันก็ต้องมีจุดเฟลบ้างจุดสำเร็จบ้าง มีอะไรที่คิดว่าถ้าเราถ่ายทอดหรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆ ที่ทำธุรกิจในการที่จะสเกลจาก S ไปเป็น M อยากจะบอกเขาในวันที่เราผ่านมาแล้วว่า